วันนี้จะมาสอนเปลี่ยน ซีลกระบอกบังคับเลี้ยวยันม่า อี เอฟ สี่เก้า นะครับ อาการคือมีน้ำมันรั่วซึมตรงปากซีลครับ กระบอกบังคับเลี้ยว เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนกันนะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็ถอดสายกระบอกบังคับเลี้ยวออกนะครับ ทั้งสองเส้น ยึด ปลายกระบอกบังคับเลี้ยวออกครับวิธีเอาออกง่ายๆ ถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษก็ใช้ค้อนนะครับ ตีเข้าไปตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ หลุดมาแล้ว ทีนี้เราก็มาถอด กิ๊บนะครับ ตรงนี้ จะเป็นกิ๊บครับ ถอดออกก่อน กิ๊บออกแล้ว ต่อไปก็จะมีแหวนยาง ข้างในนะครับ แงะออกมา เป็นแหวนยางกันฝุ่นเฉยๆนะครับตัวนี้ ต่อไปแล้วก็ใช้เหล็กส่งครับ ตีชุด ซีลครับ ตัวนี้เข้าไปข้างในให้อยู่ด้านในนี้เลยนะครับ ก่อนตีก็ดึงแกนออกมาให้สุดเลยนะครับ อ่า จะได้มีจังหวะตีเยอะๆ เข้าไปข้างในแล้วครับ แบบนี้ เรียบร้อยเข้าไปแล้ว ทีนี้ก็จะเห็นกิ๊บ ขาวๆนั่นนะครับ เป็นกิ๊บกลม ต้องใช้ไขควงแบนเล็กๆนะครับ งัดเอาออกมาก่อนถึงจะดึงแกนออกมาได้ หน้าตาก็จะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กิ๊บงัดออกมาแล้ว จะมีกิ๊บด้านนอกตัวแรกนะครับ ที่ต้องเอาออกมาก่อนนะครับ ชุดนี้ตามด้วยแหวน ยางกันฝุ่นแล้วก็กิ๊บล็อก ชุดซีล นะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็จะดึงแกนออกมา ดันเข้าไปสุดนี้นะครับ กระชากได้เลยครับทีนี้ นั่นออกมาแล้วครับ ออกเมื่อออกมาแล้ว ทีนี้ก็จะเห็นน็อตเบอร์สิบเก้านะครับ ขันคลายออก แล้วก็จะดึงชุดนี้ออกมา ชุดนี้เป็นชุดลูกสูบ ชุดนี้เป็นชุดซีลกระบอกบังคับเลี้ยวนะครับ อยู่คนละส่วนกัน เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนชุดซีล อยู่ด้านในตัวนี้ครับ ต้องออกมาข้างนอก ตัวนี้ ถ้าแหวนยาง เริ่มแข็งตัวก็เปลี่ยนแหวนยางได้นะครับ นี่เริ่มแข็งแล้วครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนใหม่ ถ้าสมมุติว่าไม่มีปากกาจับนะครับ วิธีง่ายก็คือเอาเสียบเข้ารูเดิมครับ อย่างนี้ แล้วก็ทำการขันล็อกน็อต ได้เลยครับ ด้านในเหมือนจะมีแหวนยางนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ นี่ครับจุดนี้ที่เราต้องเปลี่ยน ในนี้จะมีซีลสองตัวสองชั้นครับ ซีลด้านนอก ซีลกันฝุ่น ซีลกันน้ำมันอยู่ด้านในครับ จะทำการงัดออกมาเปลี่ยนกัน ถึง มาถึงขั้นตอนการใส่ซีลนะครับ วิธีสังเกตการใส่ซีลนะครับ จับ ด้านนี้ด้านนอกตั้งขึ้นนะครับ เราจะใส่ชั้นในสุดก่อนนะครับ เป็นซีล น้ำมัน สังเกตเราจะต้องเอาด้านเว้า อย่างนี้ครับ หันลง เอาด้านเรียบขึ้นนะครับ จับยัดเข้าไปแบบนี้ครับ ต้องชโลมน้ำมันก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมใส่ไปแล้ว ต่อไปตามด้วยซีลกันฝุ่นนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ เราต้องเอาด้านที่ปีร่องอย่างนี้นะครับ ลงข้างล่าง แล้วใช้ปาก สังเกตว่าจะเป็น คีบด้านนี้นะครับ เอาอยู่ข้างนอกนะครับผม ตัวนี้เป็นซีลกันฝุ่น เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แบบนี้ครับ เรียกว่าชุดซ่อมนะครับผม แต่ถ้าเป็นของแท้จะมาเป็นตัวเลยครับ ไม่ต้องมีการถอดเปลี่ยนนะครับ อันนี้ ตามงบครับผม เรียบร้อยก็ประกอบกับที่เดิมนะครับ ถอดแบบไหนใส่แบบนั้นเลยครับ แล้วก็รัดด้วยกิ๊บอย่างนี้นะครับ ต้องมีวิธีใส่นะครับ ค่อยๆใส่ จับเอียงอย่างนี้ครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับ พอเข้าไปอยู่ในตำแหน่งล็อกของกิ๊บแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ ผ้าจับไว้ ดันแกนเข้าไปสุดนี้นะครับ แล้วก็แทกลูกสูบมันออกมานะครับ ทีเดียวเลยครับแรงๆ นี่ครับ ออกมาแล้ว ต่อไปก็ตามด้วย แหวนยางกันฝุ่น กิ๊บล็อก บูทออกซีล แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนชุดซีลกระบอกบังคับเลี้ยวนะครับ ยันม่า